สวัสดีครับอยู่กับช้าไม่เย็นนะครับเมื่อกี้นี้อยู่กับเกมปุผะนะครับอยู่กับ อยู่กับเบคอนประธานบริษัทนะครับจริงๆเขาเป็นแค่คุณอาจจะจำเขาได้ถ้าจำเขาไม่ได้ก็เขาจริงๆเขาเป็นโกโก้แมนครับ เขาเขาที่จะชูแบบอพาร์แมน โอ้โหอีเวนต์ที่เกิดแล้ว มันเป็นอีเวนต์ที่ว่ามันเป็นอีเวนต์ปาร์ตี้เว้ย อีเวนต์แบบง่ายๆเล่นง่ายๆแค่มันจะมีมันจะสูงว่าเพื่อนอาจจะเป็นเสียลุงเว้ยง่ายๆครับอีเวนต์นี้ก็เกิดยากนะเว้ย ทีนี้พี่จะบอกให้ว่าทีนี้พี่ก็รอฟังพอดีนะเว้ย ถ้ามันเกิดแบบพี่ขอแค่ว่าอย่าอย่าอย่าให้มันเป็นเลขคูณเว้ย ขอแค่อย่างเดียวนี่อย่าเป็นเลขคูณนี่เหมือนกันขอให้มันเป็นแมงป่องด้วย แต่อาจจะเป็นเรื่องยากๆเพราะว่ามันไม่เป็นง่ายๆ เดี๋ยวเสียนะเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวมาดูกันเลยนี่คืออยากนี่คืออ้นแบบ จริงๆก็มีโอบูชาผมนะเว้ย นี่นี่ก็อ้อใหม่นะครับราคาสิบล้าน เฮ้ย อะไรวะโกโก้แมนเออไม่ใช่โกโก้โกโก้ไม่ใช่โกโก้แมน โอ้ยจมูกไป ตอนนี้ก็นี่โอเควี่เก่งมากเราเข้าในชุดฟักไข่นั่นเนอะ นี่ครับต้นแบบ โอ้นี่คือโอบูชาผมผมไม่กล้าขายเว้ย แต่ถ้าถ้าขายจริงก็จะจะขายจริงนะโอบูชาผม บูชาแบบแดงแป๊ะเลย จริงผมไม่ขายจริงน้องไม่ขายชัวร์เพราะเป็นโอที่ไว้บูชาเว้ย เอาเพื่อนเล่นมันไม่บูชาแอปก็น่าบูชาดี ฮะโกเพลงโคตรเก่าอ่ะ แต่เพลงที่มันก็เป็นเพลงที่ดีสุดนะ นี่กูเอาไปไหมวะ ไปนั่นอยู่มันมีมากเลย ไม่ดีมากเลยเพลงเกิดดีมากเลยครับ เอาไว้ใส่นี่แล้วเข้าไปเลยจะกี่เท่าไหร่ อุ้ยเก้าเฮ้ย กูได้เก้าเลยเหรอเยโด เนี่ยมันไม่ขายไข่ โอเคโอเค ลูกพ่อเอาไว้นะพี่พ่อขอแค่ให้ลูกกลายเป็นได้คูณให้ได้นะ ไม่พี่อยากปล้นขายเยอะๆหน่อย วันนี้วันนี้สายกิไม่ดีอุ้ยดีมากดีมากสนุกดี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 เก่งเก่งเฮ้ยเหรอ เฮ้ย โอเคโอเคโอเค เออจริงพี่ขอพูดขอพูดหน่อยเมื่อวานที่พี่ไม่ทำคลิปก็ เออแบบถ้าจะพูดแบบจริงๆก็พูดได้นะจะพูดจริงๆก็คือผลกลัวผี คือจริงนะผมเมื่อวานไปดูหนังเพิ่งดูหนังผีมาในช่องอะไรสักอย่างที่พี่บอกไม่ได้เว้ย ใช่ที่ดูหนังผีบ่อยมาก ไอ้ดูไอ้ดูจงแบบกลัวผีเลยนั่นน่ะช่องที่ดีจริงถ้าพี่กลัวจะแบบไม่อยากทำคลิปเลย เมื่อวานนี้ขอโทษด้วยเพราะว่า ขอโทษจริงเพราะพี่ดูเยอะไปหน่อยอ่ะก็ขอเอาเรื่องผีออกนะ อันนี้ก็ไม่อยากเล่นเกมไม่อยากไม่อยากเล่นเกมผีแล้วอ่ะ เขากลัวผีแล้วทำคลิปไม่ได้ ไม่ต้องห่วงกินแล้วตื่นตายรู้ว่าฉันไม่ได้นายก็ไม่เป็นไร อืมแต่ฉันขอแค่ว่า ขอแค่ว่าอย่างเดียวเฉยว่าขอได้ไข่นี่ก็พอแล้ว ถ้าได้ไข่มันดีใจมากเลย เฮ้ยมันก็ก็มีมันก็มีโอกาสนะเว้ย โอกาสหนึ่งในล้านจะได้อะ ไหนละไข่หนึ่งอะ เออ รู้รู้ว่าใครว่าใครทำ จี เอ็ม นี่คุณใช่ไหม รู้ว่านี่น่าจะเป็นเรื่องแบบไม่ใช่ของ จี เอ็ม แต่ จี เอ็ม นี่คุณทำใช่ไหม บางครั้งกูจะเขียนอะไรมาผมก็ไม่รู้นะคือว่าการสื่ออะไร อาจจะว่าผลอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกช่วยนะ ถ้าถ้าถ้าคุณใช้โอโมจิมาผมก็น่าจะสื่อได้อยู่นิดนึง นี่ผมนี่ผมนี่ผมจะกลายเป็นบ้าเลยเนี่ย อาจจะเป็นบ้าก็ได้ ตอนที่เราไม่ยังไม่เก็บนะ เอ้ยมันก็มีแค่นี้แหละ เออกูลืมเนยไปว่ะ ชิบหายกูลืมกูลืมบอกว่ามีอเดตด้วยเออลืมไปสมองมันไม่คิดเอออเดตก็ง่ายๆขอไปง่ายๆนะอเดตก็คือ อเดตก็คือนึกก่อนนะอเดตคือจะมาอันนี้ทำให้สัตว์ที่ว่าที่มันอ่ะสัตว์ที่สามารถให้หาได้แบบง่ายๆแล้วสามารถเอาสัตว์มันง่ายๆแค่ให้หาก็แค่กดที่หนึ่งอ่ะมันกดได้แล้ว ให้กินง่ายๆ แล้วก็สามารถดูพืชที่ว่ามันติดกลายพันธุ์อะไรบ้างอันนี้กลายพันธุ์เป็นลูก เด็กอันประดับดับฝนดาวโอแล้วก็ผ้าผ่าด้วย แค่นี้ก็จบพอใช่ไหมโอเค นี่โอ้ยซื้อเยอะเลยครับบริอ่างเยอะเกินไป แต่ก็ซื้อของที่มีประโยชน์ไปจังไว้ อันนี้มีประโยชน์มากเพราะขี้เกียจเดิน อีกสองนาทีจะได้ขอไปไข่แบบห้าหมื่นนะ ห้าสิบล้านอ่ะขอได้นะได้มานานเลย เร็วๆได้ได้ เฮ้ยอันนี้ยุงก็เยอะใช่ไหมคนยุงเยอะก็ช่วยอ่ะช่วยให้คนบอกใครได้นะครับเพราะว่ายุงมัน มีไข้เลือดออกด้วยก็ลดโอยได้นะครับ แล้วทีนี้ก็พูดนะว่าพี่พี่ได้ดูเมื่อวานนะเว้ย ดูช่องแล้วว่าคอมเมนต์มาดูมาแล้ว มีคนมาว่าพี่ว่าพี่พูดไม่ชัดแต่พี่ก็ไม่ได้โทษเขานะเว้ย ก็จริงเขาพี่มองว่าเขาน่าจะอ่ะเออพี่เฉยๆนะ มีคนมาปกป้องพี่ด้วยขอบคุณมากนะครับแต่ว่าไม่เอานะครับไม่เป็นไร ขอบคุณที่เอ่ยนะครับแต่ก็ไม่เอาก็ได้นะครับ โอเค ซื้อผลผลผลิตที่มีประโยชน์ไหมนะ หมดก็มีประโยชน์นะเว้ย แต่ฉันก็กะโอที่ดีมากกว่า มากกว่านั้นอีก อืม เกมนี้น่าจะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะดูแล้วเพราะจริงอันนี้ผมอันนี้ผมเล่นสวีเว้ยเพราะว่าถ้าเล่นกับคนอื่นมันจะแหละมากเลยนะไม่อยากเล่นคนเดียวเท่าไหร่ แต่ถ้าเล่นคนเดียวกับมันก็ดูสึกว่าเหงานะ แล้วก็คลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะครับแล้วบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตาม
บ๊ายบายค่อยเจอกันนะครับ